เบอร์มงคลเนี่ยมันมีหลายศาสตร์แล้วมันพูดไม่เหมือนกันฉันควรจะเชื่อแบบไหนดีถ้าคุณอยากดูชมคลิปนี้นะครับคลิปนี้ยาวนิดนึงนะต้องบอกก่อนว่าเบอร์มงคลเนี่ยมีหลากหลายอาจารย์เป็นหลายวิธีดูมากๆเลยนะแต่หลักๆที่แยกกันชัดเจนคือดูแบบผลรวมดูคู่ตัวเลขแบบหลักกระทบดาวหรือจะเป็นดูใช้แบบวันเดือนปีเกิดเข้ามาผสมแต่ละแบบเนี่ยอย่างวันเดือนปีเกิดหรือหลักกระทบดาวจะแตกออกจากหลักโหราศาสตร์ไทยแต่ถ้าเกิดเป็นแบบผลรวมเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดไปสืบประวัติดูมันมาจากการตั้งชื่อนะครับซึ่งน่าจะมาจากอาจารย์ภูหลวงซึ่งท่านเองก็ไปเอาวิชาเนี่ยมาจากฝรั่งก็จะมีหลายคนเทียบพงศาวดารตัวเลขเข้ามาจากฝรั่งแต่จริงๆแล้วเขาเอาไว้ตั้งชื่อนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการดูเบอร์โทรศัพท์เลยย้อนกลับไปอีกนิดนึงเขาก็จะมาเล่นกับทะเบียนรถทะเบียนบ้านก่อนซึ่งผมก็ยังไม่เคยเห็นใครเดินมาหาผมแล้วบอกว่าอู้ผลรวมทะเบียนรถแม่นมากครับผลรวมทะเบียนบ้านนี่ถ่ายตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะมันไม่มีเพราะฉะนั้นอันนี้ให้ตัดตัดออกไปก่อนเลยเรื่องผลรวมเพราะว่าแค่ถ่ายก็ไม่แม่นเอามาใช้ในเบอร์โทรศัพท์ก็ไม่ได้ลองสังเกตดูเดินเข้าร้านหนังสือไม่มีใครเขียนหนังสือเกี่ยวกับผลรวมของเบอร์โทรศัพท์แบบชัดๆเลยแม้แต่คนเดียวมันชัดเจนแล้วว่าศาสตร์นี้เป็นเพียงความเชื่อที่พูดต่อๆกันมาขาดซึ่งการทดลองขาดซึ่งความรู้นะครับส่วนหลักวันเดือนปีเกิดกับหลักกระทบดาวต้องยอมรับว่าอันนี้ผมไม่พูดถึงศาสตร์ใครแม่นไม่แม่นเนาะเพราะว่ามันพูดยากเนาะผมเองคงต้องลงไปเรียนทุกศาสตร์เราไม่มีเวลาขนาดนั้นแต่เท่าที่คนอย่างผมจะพอรู้ประสบการณ์สิบเก้าปีในวงการเบอร์พอจะบอกคุณได้ก็คือถ้าหลักกระทบดาวแบบดูคู่ตัวเลขมีหลายอาจารย์เหมือนกันแต่ถ้าเอาอาจารย์ที่ไม่พูดถึงความแม่นนะพูดถึงราคาก่อนที่ตลาดเล่นจริงๆน่าเชื่อถือจริงๆตอนนี้มีแค่ศาสตร์อาจารย์นิติกิจเท่านั้นไม่ต้องเชื่อผมนะครับไปตามห้างเลยไปตามร้านขายเบอร์มันจะอยู่ในเลนสูงสุดมันบ่งบอกว่าตลาดเอาจริงๆตลาดเขาเล่นกันจริงๆส่วนอันที่มาท้ายสุดคือการใช้หลักวันเดือนปีเกิดลองไปสังเกตดูเข้าร้านหนังสือมันแทบจะไม่มีใครสอนหนังสือที่เขียนมีน้อยมากแต่ตอนนี้มีคลาสสอนเยอะมากแตกหลากหลายอาจารย์หลากหลายวิธีจริงๆเพราะฉะนั้นผมไม่ได้เรียนทุกศาสตร์ก็จะไม่บอกว่ามันจริงไม่จริงแต่ปัจจุบันมันยังไม่เป็นที่ยอมรับนักหรือแม้แต่ในเรื่องของราคาคนก็ยังมาอิงศาสตร์กระทบดาวของอาจารย์นิติกิจอยู่ว่าถ้าตรงประมาณนี้เบอร์ถึงจะมีราคาแต่อันนี้มีความยากตรงที่ว่ามันมีความซับซ้อนจึงทำให้มิจฉาชีพหรือหมอดูที่ไม่ได้หวังผลดีกับเราเนี่ยเอามาใช้ในการอัพราคาขายทั้งที่จริงๆบางทีต้นทุนเบอร์เนี้ยอยู่หลักสิบบาทอยู่หลักไม่เกิน หนึ่งพัน แต่มาขายคุณเป็นหมื่นแบบนั้นเป็นต้นเพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำว่าจะศึกษาเรื่องเบอร์คุณจะชอบให้มองอย่าไปมองจริงจังเนาะเพราะว่าเบอร์เป็นเพียงองค์ประกอบของชีวิตเป็นความสนุกของเราแต่ถ้าเกิดว่าเราจะดูก็แนะนำให้คุณศึกษาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดว่าแต่ละศาสตร์ไม่เหมือนกันต้องบอกก่อนว่ามันเหมือนกันยากเนื่องจากวิธีคิดหรือวิธีต้นกำเนิดแตกต่างกันแล้วนะสองคือมันมีหลากหลายอาจารย์ที่อิงวิธีการดูจึงมีโอกาสที่จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายอย่างที่ผมบอกกลับไปที่คุณศึกษาเองเรียนรู้เองทดลองเองและนั่นแหละครับคือเชื่อได้มากที่สุดแม้ผมพูดเองคุณก็ไม่ต้องเชื่อไปหาความรู้ครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้เบอร์มงคลความหมายเบอร์ของคุณเองตามหลักศาสตร์อาจารย์นิติกิจก็ลองเข้ามาที่เรานะครับหรือว่าทักแชทเข้ามาสามารถมาดูเบอร์คุณได้ว่าความหมายเป็นอย่างไรครับฟรีครับ